สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพา พี่ๆน้องมาดูเจ้า S700 ของเรานะครับ วันนี้ลูกค้าจากบึงกาฬมารับนะครับ รีบครับ งานรีบงานเยอะครับ เร่งเต็มที่ครับ รอเอาค่ำก็เอาครับ นี่ครับเลิกยามงามดีกันเลยทีเดียวครับ นี้เราจะส่งเจ้า S700 คันนี้ไปประจำการที่บึงกาฬนะครับ กำลังเช็ดทำความสะอาดนะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ลูกค้ารีบมากครับ ไปดูกันครับ คันนี้เป็นสีชมพูบานเย็นนะครับ
ถูกไหมวะ ไม่มีสีแดงเลย อะไรมันมีแต่
นี่ครับ นี่เป็นบันไดกว้างนะครับ กระทะชุบ โคนเป็นสแตนเลสนะครับ เป็น12ล้อเทรลเลอร์ท้ายลาดนะครับ ขึ้นรถ แมคโคร นะครับ นี้ ลูกค้าส่งตัวอย่างมาให้ดูนะครับ แล้วก็ ชายใหญ่ก็จัดให้ครับ ลูกค้าขึ้น ลูกค้ามา เขาเรียกว่าอะไรนะ เอารถปิอัพครับปิอัพมากัน3คนนะครับ3คน แล้วก็ ขากลับลูกค้าก็จะเอา รถปิกอัพ ขึ้นบนเทรลเลอร์ไปเลยนะครับล็อกสเตย์ดึงนะครับ จะเอา รถปิกอัพขึ้นข้างบนไปเลยนะครับแล้วก็จะ ขับ12ล้อคันนี้ไปด้วยกันเลยนะครับ จะได้นั่งเป็นเพื่อนกันไปคุยกันไปครับ ไป2คันก็ขับไป2คนอันตรายนะครับ ไม่มีเพื่อนคุยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ลูกค้าก็ ใจถึงครับ ไม่เรื่องเยอะครับผมแกชอบถูกใจครับ รถยังเก็บรายละเอียดไม่เรียบร้อยลูกค้าก็เข้าใจครับว่าแกก็รีบเร่งเอารถนะครับ คันนี้ใช้เวลาทำ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทำรถหลังรถของ เศษดิน เยอะพอสมควรนะครับก็เสร็จเรียบร้อยได้ส่งลูกค้านะครับ คันนั้นคันของ โทหนึ่งก็ยังเริ่มทำ สีอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ผมก็เร่งคันนี้ให้สุดๆนะครับ คันนี้ก็ขอบคุณเสียท็อปแท็บนะครับที่ ติดต่อหาลูกค้ามาให้นะครับขอบคุณไปยังเสียท็อปแท็บด้วยแล้วกันนะครับ เสียท็อปเสียท็อป นี่นะครับ มันมืดไปหน่อยเนาะพอดีเสร็จจนมืดแล้วผมก็ วิ่งซ้ายวิ่งขวาด้วยวันนี้ธุระเยอะเสียเหลือเกินนะครับ ขอบคุณไปยังลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมที่ ไว้ใจอู่ชายใหญ่นะครับให้ เรียกใช้บริการนะครับที่มา อุดหนุนเนาะ ขอบคุณ ไปยังท่านผู้ชมนะครับทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ที่เข้ามารับชมนะอยู่เป็นกำลังใจครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ บางครั้งผมอาจจะได้ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้าง ต้องขออภัยนะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยได้มี เวลาที่จะ มา ดูโทรศัพท์หรือมา เล่นโทรศัพท์สักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าก็จะทำงานแล้วก็ จะใช้โทรศัพท์ก็เป็นการโทรซะมากกว่านะครับ โทรเข้าโทรออกนะครับ ไปเล่นไป กดไปดูก็ไม่เท่าไหร่ครับถ่ายคลิปยังไม่ค่อย <laughs> ได้ถ่ายเลยนะครับ ตัวนี้เป็น S700 เครื่อง AO9 นะครับ AO9 344 แรงม้านะครับตรง รุ่นบ้านเราก็ Victor นะครับ FM1A นะครับ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปเอารถขึ้นกันครับ
ร่นลงว่า นะลูกทางลูกทาง
ได้อยู่นี่เนาะ
ครับได้อยู่ครับเลยเลย
ครับ
ยางขึ้นมาว่ายางขึ้นมา
โอ้ย ไฟแยงตาครับ มาแล้วครับ
ปิดไฟปิดไฟลูก
ปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟเออ เฮ้ย
ซ้ายซ้าย
เลยเลย
ไปไป
มาขึ้นมาเลย
หักขวาหักขวาหน่อยนึงขวาหน่อยนึง
ถอยถอยเลยโยกแลนขึ้นมาไหมไม่ว่าเก่า เออคอยเหยียบไม้ลงไป มาเลย เลยเลยเลย
ซ้าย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 เบาเบาเบา
เลยเลยเลยอย่าจอดมาเลยมาเลย
ไปเลยไปเลย ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยยาวเลยมาเนี่ยถอยยาวเลย
ถอยลงมาก่อน
เออถอยตรงๆนะ
ถอยตรง
ติดแล้ว
โยกนะโยกนะ
เข็นเข็นเข็น
ถอยถอยถอย ฮะ
เข็นเอาเข็นเอา
เอา ไป
ได้ยีดอกวันนี้เนาะ มันเริ่มแน่นแน่แล้วนะดินมันฟูซื้อดอก
เขาเท่น่านะวะเนี่ย
เมื่อจันนุมาเฮ็ดขุดนั่นเด้
จะรู้ว่าเท่
จันนุได้เฮ็ดนี่
จะรู้ว่า
เออ
เอา
ไปขุดโพนให้เขาอยู่หั่นเด้แล้วก็เอาดินมาเทไว้ขึ้นรถไถนี่
งาน
ครับมื้อนั้นน่ะบ่กี่มื้อนี่ล่ะ เขาก็บ่ได้เอา10ล้อเหยียบให้ก่อนเนาะเพราะให้มันแน่นๆเนาะต้องหันนี่
โอ้ย
เอาเบาๆเด้อซื้อนี่ละ
จะให้แต่มันตกร่องอันนั้นบ่ตกดอก
เลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เลยเลย
ฮึบ ฮึบ ไปแล้วครับ
เลยเลยเลย
ไปเลย
ไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
เย็นเย็นเย็น
เลยมาเลยมาเลยเลย
แจ๋วครับ
รักอีกยิ้มนะ
เดี๋ยวไปจะดีกัน
เดินเข้าอีกเดินเข้าอีก
หนีไป อ๋อ
อ่ะ
เอาครับ
ล็อกเลย
ล็อกเลยครับ
ไปที่ได้นะล็อกก็ได้ เก็บเลย
ล็อกใส่นี่วะ
โอ้สนิทก็ได้เหรอเอาโอเค
ครับ
เก็บได้แล้วนะโอเคอันนั้นก็เอาออกนะ จับไปอีกนะครับเดี๋ยวจะเบียร์มาได้ แมน มาดึงใช้กับนี่ไหม
ปลายมันเก็บไว้ดีๆเด้อ
ไก่เก็บอยู่ทางเลย
ครับ
เออมัดมันก็ใส่ใส่นี่ละเดี๋ยวเขามัดเต้นนะ
เมียมาให้ลูกยักษ์มัดผมเมียมาหา
ครับบอกไปเลยชี้ไป
เย็นเย็นเย็น เกี่ยวมันนะ โอ้โหจักจังเลยกัน เก็บรถคันนี้อยู่กับรถ ตุ๊กตุ๊กจอดที่ข้างกันเนาะ คนที่มันเบิ่งยามใดก็มันอยู่ยามใดก็ โอ้หาอยู่เนาะมาพูดเราหาโอ้หา
รัดสเตย์รถปิกอัพเรียบร้อยแล้วครับรถกระบะ ลูกค้าก็จะเดินทางกลับ
ไปไหนเนาะไม่เห็นหน้าเลย
จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาตังค์คืนให้ลูกค้าไปสัก 1,000 บาทนะครับ ไปให้ลูกค้ากินข้าว เดินทางนะครับ แล้วก็ให้ไป ผมไปผูก รถนะครับ เป็นขวัญรถ ให้ลูกค้าไป500 บาทครับ
ผู้ใดเขาก็ว่าไปด้วยว่าเป็นหลัก กับตั้งกวาด
นะครับ
ครับ ให้ลูกค้าลองขับดูครับ ลองถอยดูจะได้รู้จังหวะ เบรกคลัตช์เกียร์นะครับ ขับไปเลย เอาเด้อ
ได้ครับเสีย
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าใช้บริการไหม
กินเขา
ครับผมขอบคุณ
ครับผม
ครับผม
ไปกินข้าวในทาง
ครับมีปัญหาให้ปรึกษาโทรได้นะ
ครับโทรมาเลยโทรมาเลยครับ ไปโชคดีนะครับเด้อ ครับไปให้โชคให้หมานเด้อ ไปแล้วครับผม ไปครับผมโชคดีครับ เดินทางปลอดภัยครับผมขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้ใจอู่ชายใหญ่ครับ โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ